สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ RAOUL นะครับผม เซิร์ฟเนี่ยก็จะเป็นแนวปืนกลเกราะเหล็กนะ ประมาณนี้ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะถึกมากหรือเปล่านะ โปรโมชั่นของเซิร์ฟนะครับก็จะมีประมาณนี้เลย เป็นเซต50นะครับ เป็นปืนกล แล้วก็จะเป็นปืน snipe 300 แล้วก็ส่วนใครที่ตามผมมานะครับ หรือว่าแชร์กลุ่มอะไรพวกนี้มั้ง ก็จะได้เป็นเซตพวกนี้เลย 5 เซตนะครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันไป เดี๋ยวอ้อมไปดีกว่านะครับ อ้าว สตรีมเมอร์ตายแล้ว
อะไรนะ
ทุกเม็ด
ปล้นทุกอย่างที่ขวางหน้า
ทุกเม็ด อันนี้เป็นเซตแชร์นะครับทุกคน แต่เราก็ต้องเอาไปเก็บแล้วนะ โอ้โหว่าเข้าไม่ได้แล้วแหละ เปียกทรงละ เข้ายากอยู่เด้แต่ก็เข้าได้อะไม่ตายหรอก เซตมันถึกอยู่นะครับ
เอา
โอ้ถึกเลยอะไม่ตายหรอก มา มึงเข้ามา เข้าฝั่งนี้เหรอ โอเค ถึงจะไม่ค่อยโดนหัวก็เถอะ แต่ก็ยังยิงได้อยู่ โอเค ได้อยู่ ไหน มาอีกไหม <laughs> ยิงไม่ตายแม่งเอ้ย อยู่ไหน แม่งเอ้ย เออ ตายสักที แม่งกว่าจะตาย ตึ๊ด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  วันนี้ว่ากูมาโหดไง แบบเก็บหมดไม่สนลูกใคร แต่โปรโมชั่นเหมือนเขาจะยังไม่เล่นกันนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ยิงไอตัวชื่อเอสเลย ล่าสตรีมเมอร์เขาชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ ผมไม่รู้จักอ่ะ มันเป็นสตรีมเมอร์หน้าใหม่อ่ะ
เฮ้ยคุณจะลุมกันทำไมเนี่ย
เอ๊ะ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 
เรา
มาล่าหน่อย
โอ้ร้อง
อยากยิงอ่ะ อยากยิงไอ้นั่นอ่ะ เอานี่ก่อน ติดโล่ติดโล่ เข้ามา อ๋อสองตัว คนละพวกตายดิอย่างเงี้ย ตายดิ <laughs> เซตวี ตีไปเซตแชร์แต่ก็ได้แค่5อันนะครับเอ้ย5เซตนะเราก็เก็บไว้ก่อน ได้จะอ้อมใช่ไหมอ้อมให้ อ๋อสองคน จุกก่อนจุกก่อน อยู่ไปตึกอื่นดิอยู่ไหมอ่ะ อยู่ก็ตายดิ ใช่ไหม ผมยังไม่ได้ยิงไอเอสเลยอยากยิงว่ะ โอ้ย โอ้ย ขอนี้ก่อนขอนี้ก่อน
เฮ้ยน้องเวียดยิงหัวกี่เม็ดวะ
หัวหนึ่งตัวหนึ่งครับพี่ชาย
หัวหนึ่งตัวหนึ่งเหรอ
ครับผม
ใช่
โอ้ยโอ้ย
อย่ากลัวเว้ย
เอ้า ตกไปแล้วคนหนึ่ง แตก เขาเรียกว่าไล่เก็บเรียงตัวเลย ครับครับ
วัดเปล่า
เออวัดเป่าผมช่วยมีอะไรมา
เอ้า ใคร
<laughs> ไล่ให้ตายอ่ะที่ยังไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอ่ะเมื่อกี้ เฮ้ยเจอมาแล้ว เจอมาแล้วเจอมาแล้ว มา เดี๋ยวนี้ครับ
ยิงยิง
โอ้สองตัว
อย่าไม่เลยอยู่ไหนต่อ
ผมอยู่เด้อ โอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
กูแตกกูแตก
ตาย อืมเหี้ย
<laughs> เฮ้ยผมยาไม่ติด โอ้แม่งคนข้างหลังก็ยิงปั๊มยาไม่ติดอีกโอ้เหลือ8ไปกันต่อไปกันต่อเมื่อกี้ปั๊มยาไม่ติดผมเปลี่ยนมาโคมาละ ไม่งั้นไม่ได้ไหวนะ เอา <laughs> สะกิดทีเดียวเอง หัวทุกเม็ด อยากแก้มืออ่ะ
ไปอาจุนะอยู่ข้างบนน่ะคนเดียวอ่ะไปแต่ว่า
เรารู้ด้วยนะว่าเป็นกูอ่ะ ขอทีละตัวเลย อะไรมันยิงกันเองทำไมอ่ะ มา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจะตาย มึงโดดมาได้ไหม แตก เอาหายไปละ อะไรนะ นี่ไงเจอข้างหลังจริงด้วย <laughs> ตาย
เดี๋ยวไป ถ้ามันตกกันตกเอ้ยตกก็บ้าแล้วไม่ใช่ละเข้ามาได้ไงเนี่ย
พี่ตก
เฮ้ยโอ้ มันวิ่งไม่ได้อะพี่เมื่อกี้ที
ตายเฉยตายแล้ว mission complete เว้ย
กุมขมับกับเขมรครับไอ้แชมป์
mission complete แล้ว แบบทุกเม็ด ตายมึงอ่ะไม่รอดหรอก ตาย <laughs> โอ้ยแล้วกูมาจัดอ่ะคลิปเนี้ย ตั้งโทษไม่ติดเหรอ อัดตัวตาย <laughs> ตั้งโทษไม่ติดแน่ เด้อ อะไรนะหายไปเลย หายไปแล้วเดี๋ยวเข้าโซนก่อนนะครับเก็บของก่อน <laughs> เข้าโซนได้ครับสุดรอไปกันต่อเดี๋ยวเราเจอละเป้าหมายเรา ฮึบแอบแอบ <laughs> เจอกูได้ <laughs> ขอหน่อย อุ้ยโอ้โหสไนยิงหัวนัดเดียวใช่ปะเมื่อกี้ เลือดเหลือครึ่งตัวเลย
ไหนมีใครขึ้นตึกเหรอก็
คนนี้เขาก็มีฝีมืออยู่นะ เขาก็มีฝีมือเชื่อผมดิ ไอตัวเอสอะ
มันแดงเหงาเว้ย
อ๋อต้องโดดไปโดดมาว่ะ <laughs> สเต็ปกวนตีน
มาแล้ว ที่ไหนวะ
แตก
มาแล้ว ที่ไหนวะ
เอ้ย เอาโอ้โห อะไรวะ
เฮ้ยพี่แจ๊มัน
เออกูแตกแม่งเออ กูเห็นมึงกูเห็นมึง กูเห็นมึง โอ้โหไล่ไม่สุด
อ๋อเจอแล้วนี่
ไล่พลาดว่ะ
อาชนะแม่งเอากูกับตาย
เอาหน่อย ไอ้เหี้ยตัว200นะ
ตัว300อ่ะ
นี่ไงแล้วกูไม่พลาด แล้วกูไม่พลาดอะเมื่อกี้
โอ้มาโคพี่เฟรมวะ ตายห่า เออเออเออ
กูแตกกูแตก โอ้ยเกือบตายดีนะมาโคเซฟนิลั่น
พี่เจหายหนี
ไอ้กูขิดอะ โดดลงมาทำไมวะ <laughs> นี่ไง
ตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สไนแรงจังวะ สไนแจกนะ
มันไหนวะซ่อน
โอ้สไนโคตรแรงเลย
โอ้ยเหี้ยลูก
นี่สไนโคตรแรง
เออไอ้เหี้ยมันเจ๊เตะ อ่า
เป็นไงผมต้องวัดว่ะ
อันหนึ่ง
โอ้ยโอ้มันแย่งเอสอูไปละสไนหัวสองก็ตายแล้วปะหัวสองตัวหนึ่ง มา แค่มึงกับกูละ อ๋อ ไล่ไม่ค่อยสุดเลยว่ะผมอะ นิดเดียวเอง พอไหมอ้าว ตายกูเหอะ แม่งเอ้ยไม่ตาย <laughs> ทำไมมันไม่ตาย กูไม่
เฮียกูตาย
ลงแล้วชั้นหนึ่งอะ แต่ผมก็ยิงแต่ตัวนะมันเลยก็เลยไม่กลายไม่ตายไม่กลายอะไร ขึ้นมา เดี๋ยวคนมาเสือกอีกไม่ได้ไม่ได้ ไม่น่ามีหรอก จัดเลยแล้วกัน ทุกเม็ดเข้าตัว ไอ้เช่นนี้ดีกูบ่อย จำไม่ได้ ที่เทอร์โบเนี่ย
เออ 300โคตรถึกอะเฮ้ยเกินไปละ
เฮ้
มาครับสูตรกู
ย
ไหวผมแค่นั้นแหละ วางมือนะ
ตายอยู่ตาย
กูจำมึงได้กูจำมึงได้
ใครมาครับสูตรกู
คุณไหวกับผมหรือแค่นั้นแหละ คุณวางมือมั่ง โอ้โหมันลุมทำไมวะ
เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวไม่ตาย
โอ้ ไม่ได้ยิงเลย
ไล่สุดด้วย
ตาย
แตกแตกหมด <laughs> แล้วกูใช้สมาธิ หมดแล้ว
ไหนเขาเห็น
ใช่ปะ หมดแล้วปะ มึงตัวดีเลยชอบเล่นสไน
เมื่อกี้เพื่ออะไรให้
ตัวดีเลยมึงอะ โอเคเดี๋ยวก็ได้
ช่วยกูหน่อย ช่วยกูยิงกูอย่างนี้
<laughs> ก็ถือว่าทุกเม็ดอยู่ ไปแล้ว สามตัวก็ถือว่าดีอยู่นะ เอาเดียว ยิงเขาได้สามตัว ล่าล่า ก็เดี๋ยวสักพักก็ปิดแล้วมั้งขอเขาไปแล้วว่ะทุกคนไม่รู้ไปไหน
เออ ช่วยกูช่วยกูด้วย
ไม่ตายเฮีย มาตายตอนนี้ไปละ
โอ้โหแตกเลย
แตกโอเคไปทุกเม็ดอะ โอ้โห กูไปส่วนทำไมวะ ก็ประมาณนี้แล้วครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะคลิปนี้ผมทำสุดละ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับ